โอ้
<laughs> เป็นไก่เผาแล้ว
เอ้ยไปหาไม้มาก่อนนะครับ ตะลึงตะลึงตะลึงสี่ กันดีเมียแล้วบอกกันมีดอก อืมนั่นน่ะโจร อืมสอง
สวัสดีค่ะฮักอีสาน บ้านเฮาค่ะ ฟังอยู่กับอาอูดค่ะมื้อนี้อาอูดเป็นลูกชายใหญ่ของแม่เกาะฮักอีสานค่ะ
ครับสวัสดีครับแฟนๆมีความสุขปีใหม่นะครับเด้อ
น้องบ้าพี่น้องสิ
อย่าเจ็บอย่าไข้อยู่ดีไม่แห้ง
สิจื้อเราได้อยู่เนาะจ้ะเนาะเราก็มาเรื่อยๆอยู่
ครับ
โดนๆเทื่อเพิ่นสิมาเนาะเพิ่นอยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ราคานี่
ปีใหม่ก็มายามแม่ก็เลยได้พ้อกันเนาะจ้ะ
<laughs> ครับ
แล้วก็เลยเฮ็ดอันเมนูสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่เฮ็ดเมนูหยังจ้ะมื้อนี้
เออมื้อนี้ว่าสิย่างไก่ก่อน
ไก่เป็น เป็นย่างสูตรใดจ้ะนี่แบบโบราณเลยบ่เนี่ย
ย่างแบบโบราณแบบ แบบเฮาไปปิ้งกินซื่อน้ำปลาน้ำหน้า
อัน อ๋อ
เออก็บ่ได้อิหยังหลายดอก <coughs> จะจับมาครับจับมาย่างนั่น
ทานบ่อึดเนี่ย
อืม
งาม
อืมขึ้นแล้ว ทันกา
ทานเป็นชิ้นย่างดี อาอูดเป็นพ่อของน้องหยก
โอ้โห ลูกไม่นี่อ่ะฟิว
นี่เด้น้องหยกกำลังเป็นสาว
ไม่ยกใส่เสื้อมิกกี้เมา
น้องหยกสวัสดีค่ะเนซี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องหยก หลานยายเกาะเห็นเรื่อยๆอยู่เด้น้องหยก ใส่เอาใส่อ่า นี่ ตั้งไฟ โอ้โหกล้าดีแท้ โอ้คือลมแห้งแท้ มันบ่ปิวไฟตัว
มาปิวดอกลมพัดตึง
ได้ก่อแล้วแห้งหยาดเลยเนี่ย
พ่อสิเฮ็ดไก่ย่างบ่
แน่นครับ ย่างถูกเผา มันจะโดนเผาเสีย
ไก่หัน
ไก่หันไก่หัน
หันไก่
โอ้ผมหน้าผากไปแล้ว หนูเอาไก่มาเร็ว
ไก่
อืม
นี่
อยู่ไสพ่อ
ไง
ยิงไฟไปในตัว
กับเครื่อง กับเครื่องปรุงสมัยโบราณ
หนาวหลาย
กระเทียม ปึ๊บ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  เกลือเนาะ
แต่ก็เขย่าวะพ่อ
ไก่เขย่าดิ
อืม
ไก่โคโยตี
อืม ก็ออกไปใช้ดอก
ไก่ขยำ เป็นยังไง
ง่ายนิดเดียว
เพียงแค่สะกิด
จะ จะอร่อยมาก
เพียงแค่สะกิดวะ
เพียงแค่สะกิดก็ชิดเชยอร่อย
สูตรค่อยเอง
เจิดบ่ต้องสงสัยหลาย นี่ไง โอ้
<laughs> เป็นไก่เผาแล้วมันบ่แม่นปลาเด้นี่
มันออกไปได้จังไดเนาะ
มันตายแล้วเด้นี่
แต่ก็บ่เป็นหยัง
ตายแล้ววะ
นี่เลย สาหัสแล้ว นี่
คนไก่หันผมหัน
ไก่หันคนไม่หัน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  น้องไก่ครับ
อืม
ฮะ อืม
นอน
จะมันอัน สองน่องสามน่อง เดี๋ยวเราจะเป็นอะไร อบมันคักๆไก่นี่ เอาสิว่าเฮ็ดเฮ็ดหยัง
อารมณ์ที่อุบล
อืม
บางโพนนอน ลองนึกว่านวดให้แน่
ไปนวดไปเร็วอีหล่ะ
อืม มาขา อ้า
บาทยัง
นัว
บาทนี้
อ่าอ่า เจ็บนี้อีกนาน เจ็บบอล
เป็นน้ำปูถินมาพอดี <laughs> เมียงอีกแล้วบักเมียง
นวดดีๆ
บักเมียงมาแล้วบักเมียง <laughs> มาแล้ว
อย่าปากเด้อสิทำทานอนรับเพิ่นสิมา
ที่ใส่มุกเก่า
เพิ่นสิมาเล่นน้ำบัดนี้ โอ้ยปากสิตีนอน สิโทรมาหา
จะโหลไปผุน
เธอไปดูไก่ย่างหน่อยสิ ไก่ย่างฉันเป็นยังไงพี่พี่ไก่ย่างให้ฉันหน่อย
เอาสุกแล้วเอาไปกิน เอาไปกินสุกแล้ว
ฉันไปจัดการเองครับไอ้สิงหาพันลบ
โอ้ย ไฟแตกใส่หน้า
อืมสิงหาพันลบมันอยู่ไหนข้าไม่รู้เลย
มันเข้าไปใน ป่าหิมพานต์แล้ว มันเข้าไปตามหากอเพชรเจ็ดสีพุ่น
เฮ้ยใครคือเลยเจ้าเพชรเจ็ดสี
อืม
บักง่อยบ่
มันไปหาจักรเลนแล้ว
ง่อย สร้างสร้างได้กี่ บักง่อยก็ผิดเจ็ดสี
<laughs> กับจักรเลนเนาะ
แฮ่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 
จักรเลนนี่ในเรื่องอย่างฮะ ยกนี่แล้วแสดงเป็นจักรเลนคือ ไปยก
แล้วก็แลน
แสดงเป็นจักรเลนปีนต้นไม้ไป ดังใหญ่ๆเนอะ
ผมรักมากๆ
อังโก
เมื่อปวดขี่ยันเข้าป่าทันใด อังกอ ปวดขี่สวัสดสวัยอันตรายไปทุกที่อังกอ
ป่าปลาอยู่บ่
เมื่อปวดขี่จะเขาจะมีนั้นใดอังกอ ปวดขี่สารอะไรอันตรายไปทุกที่อังกอ
อังโกบ่
บ่วิญญาณร้ายกายลาง เมื่อกินมะขามปวดขี้ จะวิ่งไปหนีหนีใครได้ ปวดท้องแล้วหนีทันใดเข้าป่า นั่นหนูไก่ย่างว่าป๋าล่ะหมาเอาไปเลียหรือยัง
ยัง
บอก
ไก่หัน
มันย่ามพอเทียมกินหาไก่บ่เห็นเด้อตามบทบาท
ไก่หัน
ไก่ฉันไปไหนเท่าเอ้ยวะ
ไอ้
มันเริ่มมันมันเริ่มแตกออกแล้วนะ ไฟมันจะไหม้
พ่อมันพลิกจังไดอ่ะมันบ่อยู่กับใหม่
ค่อยๆพลิกเอา
เอาใส่ขาจะตอกไว้ละพ่อ ให้น้ำมันมันไหลลงหลุม
ย่างเอาไปก้อยก็ได้ด้วยเนาะ เฮ็ด ก้อยไก่
อืม
พ่อมาเฮ็ดอาหารบ่แม่นไปนอน
บาบี
อืมนางน้องพี่ไก่ให้พอได้เร็ว อืม เร็วช่วยหน่อยนี่ ยังขวขวงเนาะบาดนี้เนาะ มีมานอนข้างล่าง หลังจากโดนนายทุนลำโพงนำท่วงนี่ นอนจักบาทก่อนอ่ะเอาอีกิน เสียงไฟคุ้นๆวะ
ยกอีหล่าเบิ้งน้องแย่น้องตกน้ำเด้อลูก นี่น้องนั่งมอเด้อ
อืม อืม อืม
อืมหอม อืม อร่อย หนูยกมาไหม
หอนอยู่นะ
เอายกอ่ะเอาตะเกียบมาคีบเอา เป่าเอาบัด รสชาติก็ยังใส่กรอกไก่อะ
แต่มันหนุ่มๆอ่ะถ้าลองเป็นเสร็จ
นุ่มๆเนิบๆนะ
มันบ่เป็นเส้นมันแบบหนุ่มๆไปเลย
ไก่มันอะไร
หอม
อ่ะไก่มันนุ่ม
ปิ้งปิ้งย่างย่าง
ไอ้หยกพ่อไอ้หยกนอนดึกดึกนะ
นุ่ม อืม
โอ้โห
แซ่บบ่ลูก ไก่ย่าง
แบบ
มันนุ่มๆเนาะ เหมือนไส้กรอกเลย คือยังเขาบดมาแล้วนะบดแล้วเอามาห่อย่าง นี่ให้เราเอาตอนนี้อันนั้นให้เอ้ยยก มันที่ทางปากกันลูก คนนี้ปลุกขึ้นมากับบ่บ่ตื่น <laughs> เอาอุ่นแล้วปลุกขึ้นมาแล้วกับบ่ตื่นจักเป็นหยังนอนกลนตาดๆอยู่ ป้าเฮาอะยายก่อเอิ้นแล้วปะเฮาไปกินต่ออยู่พุ่นเนาะ พอเธอก็ปล่อยไว้นี่ล่ะยก <laughs> บ่ตื่นเลยไปปลุกอยู่ไหนก็บ่ตื่นแถมยังนอนกลนอีก ปะ
ไปแล้วเด้อเลี้ยงกินนะ
ลุกแล้ว
กินไปให้พ่อไปอยู่นี่ละไอ้หยกมันบอก มันบอกไอ้หยก
ตื่นตอนใดก็ตื่นเด้อ เมื่อละเด้อ